เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของเพลงนี้ด้วยเนี่ยนะฮะพี่ติ๊นาครับ
โอ้
สวัสดีคะ
สวัสดี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนแรก request เป็นนินจานะพี่ไม่ทันก็เดี๋ยวพรุบเดี๋ยวโผล่
เดี๋ยวเพลอ
ชอบนี่โอ้โหชอบมาก
คือ คือ ต้องบอกว่าสมัยก่อน ใครที่เติบโตมากับเพลงพี่ติโตมาเป็นอย่างนี้ทุกคนนะพี่
ครับ
โอ้โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ครับ ว่าสมัยตอน
โอเค
สมัยตอนที่เป็นเอ่อสาวอยู่ที่เรียกว่าเด็กกาญจนบุรี
โอเค เออ
เป็นสาวอยู่กาญจนบุรีเนี่ยเอาเพลงพี่นาเนี่ยขึ้นร้องประกวดของโรงเรียนด้วย
จริงหรือเปล่า
ใช่ป่ะอ่า
ไม่ทันจะเตรียมตัว
นี่จริงๆเออดูมันเด็ก
เหมือนนินจา
โอ้โหใช่เลยท่านี้ใช่เลย
เอาละฮะสี่และห้ามิถุนายนนี้นะฮะที่ Royal Paragon Hall นะฮะ คุณจะได้กระหึ่มความมันแน่นอนนะฮะ กับตำนานของ Dancing Queen นะครับ ของเมืองไทยเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่คือคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะเอ่อที่ยิ่งใหญ่นะที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะฮะของพี่ติ๊นาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องถามเลยแล้วกันนะครับว่าคอนเสิร์ตในคราวนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่ติ๊นา
โอ้โห ถือว่าเป็น คอนเสิร์ตที่หนักที่สุดเท่าที่เคยทำมา
ครับ
ฮะ
ตั้งแต่ทำงานนี้มาเลยนะคะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกซ้อม
อ่าฮะ
การเตรียมตัวอะไรทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็เอิ่ม อย่างคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย ทีมงานก็จะบอกว่ามันจะเป็น center stage
ครับ
ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆ เพราะว่าอันนั้นมันต้องใช้ พลังมากๆเลย
ครับ
ครับ
นะคะ ที่จะต้องแบบ handle คนทั้งฮอลล์แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือว่ามันได้ใกล้ชิดกับทุกๆคน
ครับ
ฮะ
ที่อยู่ในฮอลล์
Center Stage นี่คืออะไรครับ
ก็คือเป็นเวทีตรงกลางเลย
อา
คือปกติเวที่มันจะอยู่ตรงมุมหนึ่งแล้วก็มันจะเป็นที่นั่ง
ครับ
ใช่
ถอยๆถอยมาใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
อันเนี้ยเวทีจะอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่อยู่ล้อมๆติ๊นาเนี่ยคือจะได้ใกล้ชิด
อ้าวแล้วเราจะยังไงอะพี่หมายความว่าปกติแล้วเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าคนไปดูเอ่อเวทีอื่นๆเนี่ยนะฮะ
ใช่
ค่ะ
มันก็จะมีอ่ะสมมติยกตัวอย่างพี่เบิร์ดแล้วกัน
เขาจะเห็นด้านหน้าอย่างเดียว
อ่ะยกตัวอย่างพี่เบิร์ดเนี่ยสมมติเวทีเป็นด้านหลังถูกไหมฮะแล้วก็จะมี
อือฮึ
center stage ตรงกลางด้านหลังก็จะเดินมาด้านหน้าลิงก์กันได้ แต่คราวนี้เนี่ยของพี่ติ๊นาเนี่ยกำลังจะบอกว่ามีตรงกลางอย่างเดียว
อ่าฮะ ตรงกลางเลย ใช่ แล้วก็มันคือเหตุคือยังไงเนี่ย production นี่ก็ต้องต้องขอยกให้กับทีมงานเลย เพราะ
ฮะ
ครับ
ว่าอันนี้คือเขาทำงานกันหนักมาก
ครับ
แล้วพี่ติ๊นาร้องอยู่ขณะที่อยู่ตรงกลางเวที
ค่ะ
ร้องอยู่คนก็จะเห็น
สามร้อยหกสิบ
ด้านท้าย
บ้านท้ายที่นาเหรอ
องศา
บ้านท้ายพี่ติ๊นา
ไม่ มันจะต้องมีจอรอบ
ส่ายสะโพกอยู่เนี่ยเหรอฮะมันน่าสนใจมากเลยพี่ติ๊นาครับ
แหมนะ ข้างหน้าดีกว่านะ
อ๋อ นะฮะ เราจะมีช่วงขายบัตรนี่คงจะเอ่อ position ที่และราคากันงงเลยนะฮะ
โอ้จริงพี่
โอ้ไม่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 ทุกที่ได้เห็นแน่ๆเพราะว่า
อ๋อทุกที่ได้เห็นหมด
รอบๆเนี่ยจะมีจอรอบๆเอ่อเวทีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะคะ แล้วก็ก็จะมีเอาหน้าเทคนิคต้องยกให้เขาแล้วกัน
ฮะ
อ่าฮะก็เดี๋ยวรอติดตามดูใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าเกิดว่าพูดถึงพี่ติ๊นาเนี่ยนะครับคนก็จะนึกถึงโอ้โหหลายเพลงมาก
ใช่
อือฮึ
นะที่เป็นแบบว่าตำนานเนี่ยนะครับผมยังจำได้เลยว่าเอ่อพี่ติ๊นาเนี่ยนะฮะมีเพลงที่เคยติดชาร์ตสมัยก่อนในอัลบั้มหนึ่งเนี่ยมันจะยาว สิบสอง เพลง
อือฮึ
ฮะ
นะครับมีอัลบั้มหนึ่งเนี่ยนะฮะติดชาร์ตอยู่ครึ่งปีครับ
อื
อืม
จริงๆฮะติดชาร์ตอยู่ครึ่งปีคือเพลงนี่แบบว่าดังเกือบทุกเพลงเลยในอัลบั้มนะครับคราวนี้
ม
น่าจะชุดสามน่ะ
ชุดสามใช่ไหมพี่
อ่า
ครับคราวนี้ต้องถามเลยว่าแล้วแล้วแล้วจะเลือกเพลงยังไงเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันเต็มที่สามสี่ชั่วโมงอะ
ใช่ ขอขอ
นั่นแหละปัญหา
พี่ตินาจะเอาเพลงยังไง
นิดนึงก่อนคือกี่กี่อัลบั้มมาแล้วครับพี่
ผมกำลังงงมาก
ทั้งหมด
มันจะมีรักพี่เสียดายน้องมากๆเลย
ฮะ
ครับ
นะคะเพราะว่าเอ่ออย่างบางคนก็บอกว่าอยากฟังเพลงนี้อยากฟังเพลงนี้รวมกันแล้วเนี่ยคือมันมันเกินสามชั่วโมงแน่
ฮะ
ครับ
ๆนะคะก็คือคงจะต้องใช้วิธีการแบบว่า อาเสียงส่วนมากแล้วกันมันจะมีเพลงหลักๆที่ต้องร้องอยู่แล้วล่ะ
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราจะดูว่า จะทำเป็นเมดเล่หรือว่าจะทำเป็นอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันดู
ครับโอ้โหตายละไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ครับ อืม
อืม
แสงสีเต็มที่
เต็มที่
เต็มที่เลยชุดเซ็กซี่ไหมครับ
ก็พี่โจเซอร์เฟสค่ะ
อ๋อ
อ
โอเคเขาเขาขาโป๊อยู่แล้ว
ืม
no
อ๋อ ละละ
no no ตินาตินาขอเน้นตินาขอเน้นแบบเท่ๆก่อนแล้วกัน
อ๋อ อะไรนะฮะอ๋อโอเคได้โอ้ย
แต่ขาแดนซ์นี่คือ
คนนั้นโชว์เซอร์เพสขาโป๊อยู่
แน่นอนใช่ไหมฮะ
อ๋อแน่นอนอ๋อแน่นอนต้องเต้นแน่นอนค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือซ้อมถือว่าเป็นการซ้อมอย่างเนิ่นๆแบบนานมากๆนี่นะซ้อมเต้นแล้วนะ
โอ้ยแน่นอนแน่นอน แน่นอน ครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อก็จะมีการไปฟิตนงฟิตเนสแล้วก็มีการเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมหลายๆ
ครับ
ฮะ
อย่างเลย
ครับ
อ่าฮะแต่ว่าต้องบอก
คงไม่นั่งกันละคนไปนะนี่ว่าคงคงไม่นั่งกันละ
อะไรต้องไป เอ้ย
คือคนคนอยู่บนเวทีเนี่ยคือเกินร้อยอยู่แล้ว
ต้องแดนซ์กันเนี่ย
ครับ
ฮะ
อะนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่คนที่มาดูเนี่ยคืออยากให้คนดูเนี่ยแบบมากันแบบเต็มร้อยจริงๆคือมาเพื่อสนุกกับติ๊นาจริงๆแล้วก็จะทำให้บรรยากาศในวันนั้นเป็นวันที่แบบ special สำหรับพวกเราทุกคนจริงๆค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจำได้เนี่ยนะครับพี่ตินาเคยขึ้นคอนเสิร์ตที่ เป็นเดี่ยวๆของตัวเองใหญ่ๆในทีนึงก็คือ Green Concert ตอนนั้นใช่ไหมฮะครั้งหนึ่ง
เอ่อ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มากับพี่ใหม่ทีหนึ่ง
นอมี The Beat ก่อนมี
The Beat ที่อา The Beat ทีหนึ่ง The Beat ทีหนึ่งกับพี่เจ
The Beat ตินากับเจ แล้วก็มี Dare to Dance กับมีโดมมีใหม่มีตินามีเจ
อ่า ครับ ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเดี่ยวๆเลยเป็นคอนเสิร์ตของตัวเองเนี่ยคราวนี้คราวนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่เลยนะฮะ
โอ้นานมาก ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่าเออ สมัย เขาเรียกว่าอะไรอะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ เอ็ม บี เค
ครับ
ฮะ
ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าถ้าถามตินาเนี่ยนะคอนเสิร์ตในยุคนั้นเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกที่สุด
ครับ
ใช่
เพราะว่าทุกคนมีแบบว่ามีส่วนร่วมหมด คนดูก็จะลุกขึ้นเต้นคนดู
อ่าฮะ
คือช่วงหลังๆเนี่ยคอนเสิร์ตอาจจะเป็นลักษณะว่าอาจจะมามาดูจริงๆอ่ะ
ครับ
ฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอของตินาคอนเสิร์ตที่ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่จริงๆเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ย เดี่ยวนะ
ครับ
ก็คงจะเป็นช่วงนั้นจริงๆเลย ช่วง เอ็ม บี เค ชุดหนึ่งชุดสองชุดสาม
อ่าฮะ ครับ
แต่ตอนนี้กำลังจะมาถึงแล้วคุณจะ
อืม
ใช่
พลาดได้ยังไงฮะแฟนๆพี่ตินาครับ
อืม
นี่เขาแต่งตัวเต็มที่นะคุณมาดูคอนเสิร์ตพิธีนาเนี่ยคุณต้องอะไรใส่มาเต็มที่เพชรเพิดอะไรคุณเต็มที่เลย
ใช่ เปลี่ยนทุกครึ่ง
เออ
ได้เลย
เพลงนะฮะ
มาเลย
ไม่ รู้ไหมเมื่อก่อนเนี้ยเราไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็แต่งเป็นตินากันนะ
ใช่
ม
มาเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยติ๊นาอยากให้แบบว่าบรรดาน้องๆติ๊นาทั้งหลายเนี่ยคืออยากแบบอยากแต่งยังไงคือแต่งมาได้เลย
ครับ
ใช่แต่ง
เมื่อก่อนเขาก็แบบสะพายมาติ๊นามีจะมีชุดแบบว่าเป็นสีแดงๆใช่ไหมเขาก็
ฮะ ครับ
เออ
ใส่งั้นมาดูคอนเสิร์ตกันเลยนะ
โอ้ตาย
คุณมดดำนี่ดูคอนเสิร์ตของที่นาแต่เด็กๆนะ
อืม เมื่อก่อนเขาเปรี้ยวกว่าสมัยนี้นะไม่ได้อย่าแพ้คุณสิ
ถามเลยคุณมดดำอ่ะคุณมดดำได้ดูคอนเสิร์ตของติ๊นาแต่เด็กนะตอนชุดที่ เอ็ม บี เค คุณมดดำไปดูแต่งตัวเป็นติ๊นาเลย
ฮะพี่
แต่งตัวเป็นคุณติ๊นา เป็นนินจาสาวมาเลย นินจาสาวอ้าวคุณจริงๆไม่สมัยก่อนเขาเป็นวัฒนธรรมจริงๆเวลาคุณดูคอนเสิร์ตเนี่ยคุณจะต้องแต่งตัวเป็นแบบศิลปินอย่างนั้นเลยนะคุณแต่งตัวมาเต็ม
ฮะ
ใช
ที่เลย
เหรอ่งั้นน้องไปดูน้องจิกวิกเลยนะฮะ
เออจิกวิกเลยแต่ระวังเจ
จะเอาชุด
เข้าใจนะ
อยาก
ไหนเลือกมาเลยนะชุดหนึ่งชุดสองชุดสามอะไรอย่างเงี้ยเลือกได้เลย
เลือก
คุณเต็มที่เลยคุณจะก้าวผมคุณจะแบบเออบ๊อบเหวี่ยงบ๊อบเหวี่ยงสั้นหรือคุณจะยังไงคุณต้อง
ใช่ เราคนดูต้องเต็มที่เพราะบน
เลือก เต็มที่
ใช่
เวทีเปลี่ยนทุกฮุกชุดชุดพี่ตินาเปลี่ยนทุกฮุก
ใช่
แกจะบ้า
โอ้โห นี่จะให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาละฮะก็ตอนนี้นะครับสามารถที่จะจองบัตรได้แล้วเนี่ยนะฮะเราจะจำหน่ายบัตรพร้อมกันทั่วประเทศเนี่ยนะครับสองเมษา
ใช
ที่จะถึง่นี้ก็คือวันเสาร์หรือเปล่าฮะ
วันเสาร์นี้ใช่ค่ะ
เสาร์นี้แล้วนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่า
ทางเว็บไซต์ด้วยครับ
ที่พิเศษสุดก็คือว่าวันวันเสาร์นี้ที่นา
ครับ
ครับ
จะไปที่หน้างาน Three Men and the Big Bang นะคะที่
ครับ
Royal Paragon Hall ก็คือจะไปอยู่ที่นั่นด้วยก็คือใครที่อยากจะไปเจอก็ไปเจอที่นาที่นั่นได้ค่ะ
อือฮึ อุ้ยพี่นาจะไปขายบัตรเอง
อืม
ว้าว
ที่นั่นเลยจริงมั้ย
ไปอยู่ที่นู้นเลยใช
กี่โมงกี่โมง
่เอ่อช่วงเวลาห้าโมงครึ่งถึงหกโมงค่ะ
ว้าว
ครับ
แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับร้อยท่านแรกนะคะที่มาจองบัตรไม่ว่าจะเป็นราคาอะไรก็แล้วแต่จะ
ครับ
ครับ
มีโปสเตอร์แจกให้ด้วย
อ๋
ว้าว
พร้อมลายเซ็น
อ ครับ
ครับบัตรราคา
นะคะ
สองพันห้าร้อย บาท สองพันบาท
สองพันหนึ่งพันห้าสองอะไรนะอืมแล้วก็หนึ่งพันบาทใช่
หนึ่งพันสองร้อย และหนึ่งพันบาท นะครับ
นะครับเอาละฮะ
แต่ว่าแต่ว่าขอแต่ว่า
ว่าไงครับว่าไงครับทำไมครับพี่นาทำไมครับ
มีพิเศษกว่านั้นพี่กิตมี
ทุกบัตร
ทำไมครับ
พิเศษ
ทุกบัตรสองพันห้านะคะก็คือว่าจองบัตรเนี่ยมันจะได้เป็นบัตรเอ่อเป็นบัตรกระดาษใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าสามารถที่จะไปไปแลกหน้างานคอนเสิร์ตได้ในวันนั้นเนี่ยเป็นบัตรแข็งที่ทำแบบว่าพิเศษมากทุกที่นั่งเลยนะ
ฮะ
สองพันห้าจะมีสองแบบสำหรับสองวันก็คือนี่
ไหนดูสิฮะ
เดี๋ยวนะที่นางไม่ค่อยแน่ใจว่า
อุ้ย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 
อย่างนี้เลยเหรอฮะพี่
ใช่แล้ว
ว้าว
โอ้โหพี่นา
เอ๊ะวันไหนวันที่วันไหนวันไหนวันวันที่สี่วันไหนวันที่ห้านะก็ไม่ค่อยมั่นใจอันนี้วันอาจจะวันเสาร์
ครับ
ฮะ
อันนี้วันอาทิตย์
รูปนี้ต้องขออนุญาตถอดแว่นดูครับ
ครับ อืมโอตาย
โอ้โ
คุณพระอันนี้เป็น
อืมนี่
ห
โปสเตอร์ด้วยใช่ไหมครับพี่ติ
เป็นอ่าอันนั้นเป็นอันนั้นเป็นโปสเตอร์
นี่ฮะ ไม่ผิดหวังกับพี่โจเซอร์เฟสจริง
อื
อืม
ๆเห็นไหมล่ะให้ประชาชนดูหน่อย
ม
นี่คือจะได้นี่อ๋อนี่เป็น
นะครับ
อันนี้เป็น mock up แต่ว่าอันจริงๆมันจะเป็นบัตรแข็ง
mock up บัตรใช่ไหม
รูปบัตร
ให้เก็บเป็นที่ระลึกได้แล้วก็ จะมีลายเซ็นที่นานเนี่ยต้องเซ็นให้ทุกใบมันจะมีประมาณเกือบสามพันใบอ่ะ
อื
ครับ
ม
และรู้สึกว่าจะมีของพรีเมียมด้วยใช่ไหมฮะเป็นผ้าพันคอ
ใช่ผ้าพันคอใช่
เดี๋ยวนะพี่จะเซ็นให้ทุกใบ
ใช่
สามพันใบ
เกือบสามพันบาท
คุณพระ
ตอนนี้ก็ระหว่างซ้อมเต้นนี่ก็เซ็นลายเซ็นด้วยนะฮะเซ็นไปด้วย
สองรอบสองรอบ บอกเขาแล้วทยอยมาให้แล้วกันนะ
ทยอยมาเซ็นเลยนะเซ็นทุกใบนะครับโอ้สวยมากเลยพี่ติ๊นาเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ
มาก
มาก
นะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยถึงความพิเศษของคอนเสิร์ตในคราวนี้ต่ออีกนิดนึงเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับ
ใช่ฮะ
ค่ะ
เรื่องของแขกรับเชิญจะมีไหมจะมีซีนอะไรที่พิเศษที่เราจะได้เห็นแป๊บเดียวใครอยากถามเลยพี่ติ๊นานะครับ สี่แปดศูนย์สองเก้าเก้าสี่
สี่แปดศูนย์สองเก้าเก้าสี่
และทางเอส เอ็ม เอส ส่งมาได้เลยครับ
ครับ
ninety-four E F M แฉแต่เช้า
เอาละครับแฟนคลับนี่ส่งมาแล้วนะครับพี่นาครับบอกว่าเนี่ยมีพี่คนหนึ่งนะฮะบอกว่าเคยเป็นแดนเซอร์ให้พี่ติ๊นาสมัย
ถูกต้องครับ
เอ็ม บี เค ด้วยโอ้โห
โอ้โห
พี่
ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
โอ้
Queen of Dance ของเราอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
เออนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหยุคนั้น
ค่ะ
สุดยอดจริงเลยพี่เฮ้ยแต่ว่าเวลาคนไปดูพี่ติ๊นาเนี่ยในฐานะที่เราเป็น Queen of Dance เนี่ยนะฮะเราก็คนก็จะคาดหวังกับการที่เราจะได้เต้น อะไรมันๆเป็นไงบ้างครับ
อือฮึ
choreograph ในคราวนี้นี่
คราวนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนสไตล์การเต้นของติ๊นาด้วยนะคะเพราะว่าก็ได้มีการไปเรียนเต้นแบบว่า
สุดยอดขนาดไหน
ฮะ
อ่าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยให้มันจะได้ให้มันดูหลากหลายให้มันดูแบบพิเศษสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้โดยเฉพาะ
ครับ อืม
ก็ถือว่ามันเป็นท่าเต้นที่เราไม่เคยเต้นมาก่อนเหมือนต้องมาเริ่มเรียนใหม่อะ
ฮะพี่
ครับ
แต่ว่าถ้าถามติ๊นาแล้ว มันท้าทายแล้วมันสนุกมากมันคือมันทำให้ดูแข็งแรงขึ้น
อืม ครับ
เปลี่ยนยกเซตเลยเหรอครับพี่
ใช่
พูดอีกที
คือโอเค
หมดเลย
นี่คือ
no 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 no
เหรอ
ไม่มาแล้วเหรอ
มันต้องมีมันต้องมีบ้างคือถ้า
ท่า signature ต้องมีอ่าท่าอะไรอย่างเงี้ยต้องมีอ่า
อ่า signature ต้องมีมันจะมีเอ่อมันจะต้องมีความเป็นติ๊นาอยู่บ้าง แต่ว่ามันจะต้องทำให้มันดู stronger
ครับ
ฮะฮะ
อืม
แต่ว่าก็จะมีบางซีนหลายๆซีนเลยแหละไม่ใช่บางซีนที่เป็นท่าใหม่
อือฮึ ใช่
ถูกไหมครับเต้นใหม่นะฮะคราวนี้เนี่ยคนหลายคนก็ถามครับบอกว่าแล้วแขกรับเชิญพิเศษจะมีใครไหมจะมาเจอกับพี่ติ๊นาประกบกับพี่ติ๊นามีไหม
ใช่ คือแขกรับเชิญต้องมีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อ มันก็คือเป็นสีสันด้วยล่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแขกรับเชิญที่นายอยากจะให้เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับติ๊นาจริง
ฮะ
ครับ
ฮะ
ๆนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องไปดูในงานนะคะว่าเป็นใคร
อื
เออนี่
ม
เป็นยังไงล่ะไม่บอก
และยิ่งกว่านั้นคือบัตรแข็งที่
เธอไม่บอกเลย
บัตรแข็ง สองพันห้าร้อย บาทที่คุณจะได้รับอันเนี้ยนะฮะ คือถ้าอยากได้สองแบบเนี่ยก็ไม่ได้งั้นงี้นะ
ครับ
ก็สองวันสิฮะ
ต้องไปดูสองวัน
เอาอยู่สองวัน สรุปง่ายๆไม่ต้องถามอะไรเยอะ
ไม่เพราะพี่ติ๊นาเซ็นเองและเซ็นจริงและ
ใช
สามพัน
่
ใบที่เซ็นลงไปตรงนี้ฮะ
ซื้อสิเออ
ถึงบอกที่ที่ให้ไปรับหน้างานเนี่ย เพราะว่าติ๊นาจะต้องทยอยทยอยเซ็นให้ก่อน
อ๋อด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยใช
สม่มุติถ้าเกิดว่าเอาเอ่อสมมุติถ้าเกิดว่าผมไปซื้อเนี่ยนะฮะในวันเสาร์นี้ใช่ไหมพี่ติ๊นาไปขายใช่ไหมฮะแล้วเซ็นเลยซื้อปั๊บเซ็นเลยป่ะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเพราะมันจะเป็นบัตรเอ่อเป็นบัตรกระดาษ
กระดาษ
อ๋อ
ก่อนไง
ก่อน
โอเค
คือตอนคอนเสิร์ตเนี่ยส่วนใหญ่ช่วงหลังนี่มันคือจะเป็นบัตรกระดาษใช่ไหมเขาไม่ทำบัตรแข็งอย่างนี้ไงแ
ครับครับ ครับ
ใช่
ต่ว่าอันถึงบอกว่าเอ๊ะราคาสองพันห้าร้อยนี่คือพิเศษ
พิเศษ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพิเศษอีกก็คือ ติ๊นาจะมาเซ็นให้ทุกใบเลย
และพิเศษกว่านั้นด้วยผ้าพันคอ
อ๋อ
ผ้าพันคอด้วย
Limited Edition
นี่
ใช
มีมาไหมฮะอยากเห็นน่ะ
่
อย่างไหนอ่ะอย่าอย่าอย่าเอาเข้ามาอย่าเอาเข้ามาเดี๋ยวมันขออย่าเอาเข้ามาหรือมันขอ
เป็นยังไงอ่ะ ฮะ
เก็บไว้ให้ผม อ๋อมีผ้าพันคอด้วยกี่ลายกี่สีอะไร
มีผ้าพันคอด้วย
ใช่
ยังไงบ้างพี่ติ๊นา
ก็เดี๋ยวต้องคอยดูค่ะ
รอรอดูใช่ไหมรอดูนะเจอวันเสาร์นี้นะวันเสาร์ Three Men and Big Band เนี่ยก็เดี๋ยวพี่ติ๊นาเนี่ยไปแน่ๆ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ เอ่อ
กี่โมงนะฮะพี่
เอ่อห้าโมงครึ่งถึงหกโมงแล้วก็หลังจากนั้นติ๊นาก็คงไปเชียร์น้องๆที่คอนเสิร์ตด้วย
ครับ
ครับ
ต่อด้วยใช่ไหมครับ
อืมใช่
ฮะ
อ่าเอาละครับก็เชื่อว่านะฮะแฟนคลับพี่ติ๊นาเนี่ยนะครับซื้อแน่นอนไปอยู่แล้วแหละนะครับอย่างเหนียวแน่นพร้อมกันเลยนะฮะทั่วทั่วประเทศมาแน่
แน่นอน ยี่สิบปีที่ผ่านมา
อืม
ๆนะครับถล่ม
ตอนนี้เด็ก
สองคนต้องมาด้วยนะ
ทลาย
เด็กน้อยหัวโปกกระโหลกควายอย่างน้องก็ได้เติบโต
มามามาพี่ไปไป ไป
<laughs> พร้อมแดน
แต่งตัวมาเลยนะแต่งตัวมาเลยนะ
เต็มที่เลยเนี่ยเป็นที่นี่เลยนุ้ยมาชุดนี้เลยพี่ติ๊นา ชุดนี้เลย
ว่าแล้วพี่จะใส่อะไรล่ะ
มันมาชุดนี้เลยซูมมานี่นุ้ยมันจะมาชุดนี้นะฮะกล้องอย่าจับนะครับเพราะเดี๋ยวครอบครัวที่ต่างจังหวัดเห็น มันจะทำสีม่วงนี่
แม่ไม่รู้นะพี่พี่ให้เกียรติน้องนิดหนึ่งนะฮะ
แม่ไม่รู้ แม่ไม่รู้
เอางี้ครั้งนี้คอนเสิร์ตครั้งนี้พี่ตินาขอเลย คนดูทุกคนพี่ตินาขอเลยว่าขอเปรี้ยวที่สุด
เต็มที่คุณอยากใส่อะไรคุณอยาก เป็นยังไงนี่คือเต็มที่เลยแต่ขอให้แบบมากันแบบว่าเอ่อคือทุกคนเนี่ยเกินร้อยเพราะฉะนั้นคนดูขอให้เกินร้อยกับติ๊นาด้วยแล้วมันจะเป็นวันที่แบบสนุกมากๆวันหนึ่ง
มาเลย อืม ครับ ใช่ เต็มที่นี่เจ๊แหม่มนี่ตัดวิกแล้วนะ
ฮะ
อ๋อละ
ตัดวิกอันนี้แล้วนะเจ๊แหม่มนี่ตัดวิกนี้แล้วนะเนี่ยเออ
ฮะพี่
อะไรนะ
แล้วสะบัดไม่หลุดนะฮะไม่ไม่รู้เกี่ยวตรงไหนนะฮะ
อะไรนะ ไม่ไม่ไม่ติดกาวติดกาว
ตายละนี่เมาเมากันจริงๆเลย
เจ๊แหม่มตัดวิกนี้แล้วนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะฮะเจ๊แหม่มกรีนเวฟนี่ตัดวิกนี้แล้วนะฮะ
ไม่ใช่แค่ ไม่พี่ไม่ได้ แจ้แม่ไม่ได้แค่ตัดวิกอย่างเดียว
ครับ
กำลังจะเปลี่ยนรูปหน้าด้วยนะให้เป็นพี่พี่ตินา
นะฮะนี่
ทุกวันนี้ก็รูปหน้าเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้ว
โอ้โห
ดูนะฮะสีม่วงม่วงอย่าไปทักผิดนะฮะเจ๊แหม่ม เดี๋ยวมันจะมาด่าโอเค
เขาเพิ่งออกไป เอ๊ะแต่คงฟังอยู่นะนะว่านะ
เอาละ เดี๋ยวให้ฝากนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับคอนเสิร์ตในคราวนี้นะครับยี่สิบปีนะถือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะฮะสำหรับเอ่อ Central Stage นะครับที่จะได้เห็นพี่ติ๊นาเนี่ยรอบเลยสามร้อยหกสิบองศาแต่จะเป็นรูปแบบไหนติดตามในคอนเสิร์ตคราวนี้เชิญครับพี่ติ๊นาครับ
ค่ะ ใช่ก็
ฝากเลยครับ
เอ่อ คงจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า ใหม่มากๆสำหรับติ๊นานะคะก็อย่างที่บอกว่าขอให้
ครับ
ทุกคนมากันอย่างเต็มร้อยแล้วก็ขอให้แบบว่า มาร่วมร้องมาร่วมเต้นกับติ๊นานะคะก็ยังไงฝากตรงนี้ด้วยละกันเต็มที่ค่ะติ๊นาเต็มที่อยู่แล้ว
ครับนะฮะสี่และห้ามิถุนายนนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์จองบัตรได้สองเมษายนนี้แล้วก็เจอกับพี่ติ๊นาวัน
วันที่
เสาร์
วันเสาร์ที่สอง
เสาร์ที่สองนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับกับการขายบัตรแบบพิเศษเล่ยเจอกันแบบใกล้ชิดพร้อมลายเซ็นครับ
ใช เพราะว่า บัตรนี่คือเขาจองตั้งแต่วันที่สองแหละที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์แต่ว่า
ครับ
ครับ
ติ๊นาก็จะไป
ที่นี่ด้วย
ใช
ไปจำห่น่ายด้วยห้าโมงครึ่งถึงหกโมงที่
ใช่
Royal Paragon Hall นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับนะฮะโอเควันนี้ขอบคุณมากครับพี่ติ๊
นะฮะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
นาครับแล้วเจอกันที่คอนเสิร์ตนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสั
ค่ะสวัสดี
บสวัสดี
วัสดีครับเพลง
ค่ะ
ครับ
ก่อนนะฮะ